ป่าไม้เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ เพื่อสร้างร่มเงาให้กับสิ่งมีชีวิต เป็นแหล่งอาหารที่พักอาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคให้กับสิ่งมีชีวิต ป่า ช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติ ป้องกันการชะล้างหน้าดิน เวลาฝนตก ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ เป็นประโยชน์ ต่อมวลมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แหล่งน้ำห้วยหนองคลองบึง เป็นแหล่งรวมของสิ่งมีชีวิต ก่อเกิดความหลากหลายทางธรรมชาติ ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดย่อมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน หมุนเวียนกันไปตามธรรมชาติ แต่มนุษย์ผู้โลภมาก กลับเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียว ที่ล้างผลาญทำลายธรรมชาติมากที่สุด เทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น ล้วนทันสมัยก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ธรรมชาติที่เราพึ่งพากลับอ่อนแอลงมากขึ้นทุกวัน เพราะมนุษย์ ไม่เคยคิดว่า ตนเองนั้นพึ่งพาธรรมชาติ การออกไปสัมผัสธรรมชาติก็แค่ไปเที่ยวเท่านั้น แค่ไปเสพความงามของธรรมชาติเท่านั้นเอง การทิ้งขยะลงข้างทาง อย่างไม่ใยดีต่อสิ่งแวดล้อม สุดท้าย ย่อมส่งผลกระทบมาสู่มนุษย์เอง ไม่ว่าจะตามถนน ข้างทาง ป่าเล็ก ป่าใหญ่ ตามสุมทุมพุ่มไม้ เต็มไปด้วยขยะ ที่ไร้คนดูแล ไร้คนสนใจ ไม่มีใครหน่วยงานใดเห็นปัญหา คิดจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เลย คนทุกวันนี้ก็ขาดสามัญสำนึก ก็รู้ว่าตัวเองยังไม่อยากได้ขยะ แล้วยังนำขยะมาทิ้งข้างทางนำมาทิ้งตามป่าที่ลับตาคน ซึ่งมีอยู่มากมาย รอให้ไฟป่ามาเผาผลาญ ให้หมดสิ้นไปเอง ขยะ มีทั้งใส่ถุงแพ็คมาอย่างดีแล้วนำมาทิ้งไว้ ขยะส่วนหนึ่งมาจากขยะเล็กๆน้อยๆเวลานำขนมขวดน้ำ เหล้าเบียร์ไปกิน หาบรรยากาศดีๆวิวสวยๆ เพื่อพักผ่อน และกินอาหาร เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ไม่สนใจใยดี เมื่อคนอื่นมาเที่ยวก็ดูไม่สวย บางทีก็มีกลิ่นเหม็น คิดดูก็แล้วกันครับมาเที่ยวชมวิวสวยๆเพื่อสูดอากาศที่บริสุทธิ์ แต่มาเจอขยะและกลิ่นเหม็นๆ แล้วขยะเหล่านี้ ก็จะถูกน้ำฝนชะล้างพัดพาลงน้ำเป็นอาหารปลา น้ำที่มีขยะเน่าเสียเหล่านี้ คนก็จะนำไปใช้อุปโภคบริโภค จะเป็นอย่างไร โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็จะตามมา